มึงดูหน้าอีสีสมอนสิ
นักเรียนคะ
จะเงียบได้หรือยังเอ่ย
เออ ว้า จะถีบกูทำไมล่ะ
โอ๊ยขอโทษขอโทษ มึงนี่ เมื่อไหร่จะถึงวะ
เออ นั่นน่ะดิ แล้วมึงแต่งหน้าทำไมเนี่ย
เผื่อกูเจอมุซันไง
เธอไปฉันเคย
อะไรเธอ
กระบวนท่าที่หกสิบเจ็ด
โอ๊ย ครูศรีสมรครูคะครูคะช่วยพวกเราด้วยค่ะหนูยังไม่ได้ส่งงานครูเลยค่ะงานอยู่ข้างบนนะคะพาพวกเราขึ้นไปหน่อยค่ะ อีศรีสมรเป็นมูซัน จริงมึง <laughs> ลูกลูกคะ
ลูก คะแม่
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึง
อืมอืมอืม อะไร
แม่ มึงดู
เฮ้ย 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 มึงช่วยแม่มึงก่อน
แม่คะแม่เป็นอะไรคะ แม่แม่แม่คะเป็นอะไรแม่เป็นอะไรคะ มึง มึงดู
เป็นไรวะ เฮ้ย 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 มึงรีบช่วยแม่มึงสิ โทรเรียกรถพยาบาล
ยังไงนะ
มึงโทรหารถพยาบาล
อะไรนะ
มึงวางสายก่อนไหม
โอเคแล้วโอเคแล้วแม่กูเงียบแล้ว แม่กูโอเคละ เอ้ย ไงต่อมึง ไงไงต่อเล่าต่อสิ
อยากกินแมงกะพรุนหัวกระสุน มาแดกค่ะ
แม่เหมามาหมดทั้งร้านแล้ว
เกลียดวันจันทร์ไม่อยากไปโรงเรียนไม่อยากไปโรงเรียน
ก็ไม่ต้องเรียนสิ
เฮ้ย ลาออกไปเลย
ไม่ต้องเรียนนะไม่ต้องเรียนเล่นเกม เล่นเกมนะ
เดี๋ยวกูต้องไปทำธุระก่อนค่ะ
ตีปั้มดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูมาดิมาดินะ พวกโง่เล่นโง่โง่
โทรศัพท์แตก สิบหก Pro Max นะหนึ่งเทราไบต์เดี๋ยวแม่ซื้อให้สิบเครื่องไปเลยนะมึง
โอเคนะคะหุบปากเงียบ
เออทำไมแม่รวยจัง อู้ เอ้า
First day.
มากินแม่กระสุนหัวกระพลกันค่ะ
You're killing me, girl. Tonight.
อืมเขามีความเป็นมิตรนะ
Me, girl. แคบหมูแคบหมี่ You're killing me, girl.
เอ้ยนั่นแหละ yes นั่นเลยเสาร์นี้มีนัดตีป้อมกันค่ะ
แค่เข้า อาร์ โอ วี ก็เตรียมเก็บ ห้าร้อยสิบ คูปองเลยนะคะ
แถมมีสิทธิ์ชิง skin Dimension Breaker ทั้งเซ็ตและอีกหนึ่งแสนคูปอง มีแค่วันเดียวเท่านั้น รีบเลยทุกคน ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
ดู skin ดิฉันสิคะ สวยมากเลยนะเฮ้ยสวยอะ
มึงจำอีโกริโกะได้ปะ
โกริโกะอ๋อจำได้ทำไม
เออกูไม่รู้อ่ะ กูว่ามันทำตัวแปลกๆว่ะ
เออจริง กูก็ว่ามันดูแปลกๆอยู่นะ
กูว่ามันทำตัวแบบ
แบบยังไงวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันดูแบบว่าเออ
เออ
กูว่ามันดูแบบไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่
เออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
กูว่ามันแบบว่า มันทำตัวไม่น่าเคารพ
เออจริงจริงจริง
มันเอาแต่ใจว่ะ
ใช่ เออและกลิ่นมันกลิ่นมันดูเหมือน
เออเหม็นเหม็น
อืม
มันทำกูอารมณ์เสียว่ะ มันมันทำกูโกรธว่ะ
เออ
กูเริ่มทนมันไม่ได้แล้วว่ะ
เฮ้ยใช่ไหม
แย่นะ
เฮ้ยอีโกริโกะแม่ง ยังไง ยังไง หน้าโง่
ใช่
จริงจริงมึงมันหน้าโง่จริงเลยอีนี่หน้าโง่
จริงจริง
ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
ช็อกโกแลตหมาไม่ใช่ช็อกโกแลตหมานะคะ เป็นช็อกโกแลตขนมดูไบขนมอะไรนะ เส้นอะไรนะ เส้นคูนคูนาล่าคูจาราเส้นอะไรนะ เส้นคูนาน่าคูมาน่าคูคาร่าโนบิต้าอ๋อเส้นคูนาฟ่าช็อกโกแลตทุบนะครับ ที่มันเคยไวรัลไปรอบหนึ่งนี่เป็นช็อกโกแลตทุบช็อกโกแลตทุบช็อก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 โกแลตทุบไส้ถั่วช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตทุบที่เป็นไส้คูนาฟ่าที่เป็นช็อกโกแลตดูไบอ่ะอย่างนี้เลยนะครับทุกคนทุบไปเลย Bon appétit เฮ้ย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 อร่อย อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อยไหมคะ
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 อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยให้นี่ครับหนึ่งตึงสิบนะฮะทุกคนไปลองลองไปกินดูได้นะครับบ๊ายบาย ทำได้ไงอ่ะ เฮ้ยไม่รู้มัน มันขึ้นไปเองเฮ้ยมันขึ้นไปเองอะ
ลงมา
ไปตามคนมาช่วยหน่อย
ลงมา
ฮะ
ลงมา ลงมาสิ
ไปตามคนมาช่วยดิ
ไปนะ
อุ้ยไปตามคนมาช่วยนี่ไปเลยมึงรู้ปะว่ากูดีใจมากที่มีมึงเป็นเพื่อน เอาตรงกูดีใจมากกูแบบ I love you my best friend ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตกู ขอบคุณจริงๆ กูก็ดีใจที่มีมึงเป็นเพื่อนเหมือนกัน แต่กูตายไปนานแล้วค่ะแล้วก็เออ
เออเออเออนอนเด้อลาลับตาเมสิกม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปหวยหาสอนตาซิว เก็บ
ยังไม่นอนอีกเหรอเออยังยังไม่นอนอีกเหรอหึฮะหลานหึยังไม่นอนอีกเหรอคะอืมอืมนอนได้ไหมอืมหลานยายเป็นไงบ้างหึนอนหรือยังคะ
ครับ
อืมนอนได้ไหมคะ
นอนแล้วครับ ทุกคนพี่แคทไทร่าคือพี่สาวเราอยากทำคลิปนี้
あゆむちゃんはーい。何が好き？ストロベリーフレーバーよりもあ
ไปดูเมื่อหลังกันว่าต้องทำไงกันบ้างกับคลิปนี้ อย่างแรกเราก็ดูพวกมุมบ้านก่อนนะคะว่าเราจะถ่ายมุมไหนกันเนาะ แล้วก็ไปเตรียมไฟกันว่าต้องใช้ไฟอะไรบ้าง จะบอกว่าเป็นคลิปที่สั้นมากแล้วก็ใช้เวลานานมากพี่เราเขาก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมารอดไหมนะ แล้วก็ให้พี่เราซ้อมกล้องไปก่อนนะครับ คลิปนี้ต้องฝึกแผนกล้องนะครับ เพราะว่าต้องทำเองก็ได้ให้มันตรงจังหวะเพลงนะ ซึ่งพี่เรานะครับ ก็เรื่องนี้ก็ต้องให้ฝึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ทำแบบนี้เท่าไหร่เราซ้อมกล้องกันหลายรอบมากนะครับ งานนี้ แต่ถามว่าได้ไหมก็ <laughs> ได้อยู่ครับได้อยู่ สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับทุกคนโคตรดีเลยนะฮะปรบมือให้พี่สาวหน่อยครับทุกคนขั้นตอนต่อไป
ไปแต่งหน้ากันค่ะ
เราก็รอคุณพี่แต่งหน้าไปนะครับทุกคนยาวๆระหว่างนี้เราจะทำผมรอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามีถ่ายงานต่อด้วย ถ้าใครอยากให้โจเซฟทำ challenge แนวนี้นะครับสามารถแท็กกันมาได้นะครับหลังจากรอพี่แต่งหน้าเสร็จสองชั่วโมงนะครับก็มาถ่ายกันต่อเลยแล้วก็ไปเตรียมไฟมาต่อนะครับเพราะว่าว่าอะไรวะเรามีต้องไฟมืดนะ ต้องใช้แสงเพิ่มนะครับแล้วก็ใช้พวก reflection อะไรพวกนี้ด้วยนะแล้วก็ทำให้บ้านมืดอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ซ้อมกล้องกันอีกรอบนึงนะครับเราลืมถ่ายตอนที่พี่อัดเพลงนะครับถ้าอยากดูตัวเต็มเนี่ยไปดูที่ช่องพี่แคทเเออแคทเฮรานะครับทุกคนหลังจากนี้เราก็ตัดคลิปกันนะครับทุกคนยาวๆไปเลยใครที่อยากดูคลิปนะครับไปดูที่ช่องพี่แคทเฮราได้เลยนะแล้วก็มาบอกเลยนะครับว่ารอดหรือไม่รอดนะครับทุกคน
Today. Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
กูอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มึง ตรงนี้ ข้างหลังมึงอะตรงนี้ มึงมองไม่เห็นกูเหรอ ตรงนี้มึง มึง กูอยู่ตรงนี้
<laughs> แล้วทุกคนทุกคนต้องใช้จากข้างในอะข้างไหนอะข้างใน <laughs> ไม่ไม่ทุกคนคือต้องใช้จากข้างในอะเอาข้างในเราอะ <laughs> ตรงตรงอกอะ <laughs> ไม่อย่าให้มันเกินพอดีทุกคนอย่าให้มันเกินพอดี เราต้องให้มันพอดีนิดนึงแต่ว่าไม่ให้มันเกินพอดีอะทุกคนเข้าใจปะแบบแบบ <laughs> ขออนุญาตตอบคำถามนี้นะครับ คือทุกคนไม่เห็นคำว่า พี โอ วี หรอ ไม่เห็นเหรอ คือเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ พี โอ วี นะครับ คือบทบาทสมมุตินะครับ ไม่ใช่ของจริง มึงมึงพูดดิ
โอ้ค่ะเออคือพอดีว่าพวกเราไม่ได้พวกเราเออพวกเราไม่ได้เป็นอะไรกันค่ะเออพวกเราเป็นเพื่อนรักกันค่ะ
เออใช่ครับ คือเรานะครับ ไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ แล้วก็เราเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็เราเป็นเพื่อนกัน เราทำคอนเทนต์ด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แฟนนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมนี่
ใจเย็นๆสิมึง
โอ้ยรู้แล้วมึงก็ต้องบอกเขาให้เขาเข้าใจ
ก็มึงอารมณ์เสีย
ไม่ได้อารมณ์เสียนะคะ อันนี้ก็คือเป็น
พูดแค่นี้ปะ
ประมาณนี้นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับ พิมพ์อะไรมาก็ดูกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่จะจะจะพิมพ์อย่างเดียวนะครับ มึงก็พูดบ้างดิ
เออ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 ใช่ค่ะอะไรใจเย็นนะคะทุกคน พี โอ วี นะคะ คือ point of view ค่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ
ทุกคนฝากติดตามพวกเราสองคนในอนาคตด้วยนะครับ
อนาคตอะไรคะ
อะไร มันคลิป
โอเคค่ะ
มึงนี่นะเดี๋ยววันหลังกูไม่เอามึงมาทำคลิปละเดี๋ยวกูไปเอากูริโกะมาแทนนะ
โอ้โอ๊ยไม่เอาอีโกริโกะหรอกโอ๊ยอีหน้าโง่นั่น